ครับอยู่กับการ pai gamer Channel ในเกม S4 Legend นะครับผมก็เล่นไปแล้วอย่างเงี้ย ก็เข้าเซิร์ฟแม่งเลยครับ ต่อผม ยังไง อ่อน <laughs> ก็เนี่ย เข้าไปเลย เริ่ม คุณสามารถคุณใส่อาวุธ skin ผิด อ๋อไม่เป็นไร ห้องอื่น เยอะวะ เริ่มแม่งเลยครับ เราจะมาโชว์เกียร์ให้เขาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่ อ๋อวิ่งไงวะ อ๋อ ลืมโทษทีอุ้ย แม่งเอ้ย มาบอก อุ้ย บินแล้วครับ ทุบเลยเพื่อน อ๋อนี่คือภารกิจแบบ ยึดน่าจะยึดฐานนะครับผมก็ไม่รู้อะ เพิ่งจะมาเล่นเนี่ย อ๋อยึดฐาน ไอ้นี่ โน้เนียนเหรอโน้เนียนเหรอ
Perfect shot. Dangerous. Defense, defense.
เอ้ย อันที่สอง วิ่งเลยวิ่งเลย อัดก็ไม่ค่อยกระตุกเนี่ย reloading มาบอก
Perfect shot.
อุ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย แม่ง เฮ้ยอะไรเยอะโอ้โห เต็มแน่ ไปเลยไปเลย ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเล่นนะครับก็ โอ้ย ผมใช้ Facebook login นะครับ แม่งเอ้ยออกไปละ อือหือโอ้ย โดนตุยหลัง ไม่นะ อุ๊ย เท่ว่ะ อือหือ อุ๊ยข้างล่างมา เอ้ยโอ้ย ฝั่งเขียวชนะครับ ดู อุ้ย โอ้ยจะแข่งเหรอ โอ้ยเอา เออ แม่งเอ้ย ท่านจะเกิด210เอาไปกิน โอ้โห โอ้ ตายแล้วอ่อนมากเลยเนี่ย โอ้ปืนคู่อยากได้อะ เรายังไม่ได้ซื้อปืนเลยนี่หว่าไง เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้อยอ้อย โอ้ยโอ้ย จะแข่งเหรอโอ้ บินเลยพี่น้อง ที่นี่ นี่ มี อะไรปะ
This is your chance! Attack! Dangerous! Defense! Defense!
อะไรอะไร โอ้ย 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 เฮ้ย โอ้ yeah คิวซินนะได้รับ1 point เกมกวนว่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ย เกิด อะไรอะไร โอ้ย โอ้ยหนีหนี อ๋อ แม่งเอ้ยกินนิ่งทำไมอะ โอ้โอ้ นี่นี่ เย้ เอาไป
Dangerous! Defense! Defense!
อะไรจ๊ะ อือหือ
Dangerous. Defense, defense.
เอ้ย ไปแล้ว แม่ง โอ้ เอ้ยฝั่ง เออสู้กัน เย็ด ไปซื้อปืนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปซื้อปืนนะ ออกไป ไปแล้ว เอาเออ โอ้ยเหี้ย เริ่มกระตุ้นแล้ว นี่ ต้องทำเป็นเข้มนะตัวเธอ จะเกิดนะตัวเธอ วิ่งหลบนะตัวเธอ
This is your chance. Attack!
เฮ้ยฝั่งนู้นนะ อ๋อ เดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหว อย่า ตรงนั้น อะไรอะไรอะไร ต้องวิ่งมาตุ๋ยเลย ยืนนิ่งเหรอ นี่ ให้คนฟันเหรอ เออ เออเออ อย่ากระสุนหมดแล้ว โอ้ยอ๋อ ฆ่ามัน เอาเลย หลบ หลบอ่อนนะโอ้ เล่นจูเลียต เอ้ย ฮะฮะ มีปัญหา หาเรื่องการเงินใช่ป่ะ เฮ้ยไป defense ดิ ไอ้เฮ้ย โอ้โห ไอ้ มะละกอปัน เอ๋เขาบอกว่าแครอทได้ให้ใช้ได้บนสาลา สายตานะ นี่เหรอ โอ๊ย ป้องกันป้องกัน เอ้ยเอ้ยเย่ กระสุน โอ้ที่หนึ่งครับ เป็นไง ขาดอ่อนนะเนี่ย โอ้ไอ้นั่นออกไปแล้ว ขนาดเล่นไม่เก่งเนี่ย โอ้ย ป้อมปืน โอ้ โยนเลย เดี๋ยว อะไร โอ้ อะไรอะไรอะไร เอ้ยได้แล้ว เดี๋ยว โอ้ย จับไฟเหรอเออ โอ้ยบินเลย เป็นงี้ที่หนึ่งครับได้ค่าได้63ตาย8นะครับ ไปกับเมอร์ซีเฮดเป็นไง เดี๋ยวนี้จำได้ โอ้ย มาแล้ว โอ้ย Yeah you are the winner ครับ เย่ เย่ ไม่แข่งเลยนะเจ๊ ซื้อทันทีเลย มีตังค์เท่าไหร่เลย ซื้อ ไม่พออีก เดี๋ยว สักครู่ครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวขอดูราคาหน่อยครับจะซื้อปืนสักหน่อยนะครับ ขอคันเลยนะครับ